สวัสดีครับ ยินดีพบกับ ไทยบ้านซีรีส์ทีมบ้านๆที่จะพาคุณผ่านแม่งทุกด่าน วันนี้เราจะมาลุยกันบทที่ 9 นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวบ้านๆอ่ะ บ้านจริงๆอ่ะ ลองดูก่อน จะได้ไม่ต้องเอาตัวไปแลกให้แม่งเปลือง จริงๆใช้4ดาวก็ผ่านได้ใช้5ใช้4ดาวทองแท้ทองปลอมไม่กี่ตัว คือมันไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้น ไอ้เหี้ยนี่คือบ้านที่สุดเท่าที่จะบ้านได้ละ บทที่ 9 เนี่ย และนี่คือเหตุผลที่ผมใช้ทีมโควิดเป็นทีมแรก คือไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงแพ้ตาแรกใช่ปะ มันยังพอที่กดเริ่มใหม่ได้ เพราะว่าเรามีตัวแข็ง เรามีตัวกันแช่แข็งแค่ตัวเดียว แต่ไอ้สัตว์ถ้ามึงเอาไปทีม2ปุ๊บ แข็งหมดแบบเนี้ย เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยมันเหลือสตัน มันไม่สตันตัวหนึ่ง ถ้าเกิดไปเล่นราว2เนี่ย แล้วติดสตันอย่างเงี้ย เริ่มใหม่ เสียเวลา ผมก็เลยเอา ทีมโควิดเนี่ยเป็นทีมแรก เพราะว่า กูไม่ได้ทำอีกตัวหนึ่งไว้ กูทำแค่ ไอ้เฟิงเฟิงอะไรตัวนั้นตัวเดียวไง ก็ ติดโควิดอย่างนี้เลย ส่วนถ้าใครมียอนฮีมาแทนเอลเรียลนี่ก็จะสบายหน่อย แต่ว่าผมก็พยายามทำให้มันง่าย ไม่ได้ง่าย แค่เหมือนทรมานตัวเองอะ รู้สึกกว่าจะจบอะยาก แต่ว่าใครแบบ ไม่มียอนฮีอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็มาทีมที่2ผมก็มีไอ้เฟิงเหยียนไม่ว่าจำไม่ได้ นั่นแหละ ไอ้เนี่ย การแช่แข็ง แล้วก็ใช้แทโอเป็นตัว damage ซึ่งแทโอเนี่ยผมใส่ของมั่วมากเลยนะ เพราะว่าผมเอาไปลงที่ใครหมดแล้ว ซึ่งถ้าใครมีใครแม่งจบง่ายกว่าเยอะ อันนี้ก็แม่งเอามาทรมานตัวเอง โคตรจะช้า แต่ก็นั่นแหละ คือใครมีใคร C0 อะใส่แทนแทโอเลย แทโอผม C2 ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วตอนนี้ แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็มา 9/20 ผมว่าหลายๆคนไม่น่าจะมีปัญหากระดาษนี้หรอก แต่ก็นั่นแหละก็ทำมาแล้วก็ทำให้สุดไปเลย คือ ที่กูเอาไอ้เฟิงน้อยเนี่ย <laughs> เอามายืนหลังเนี่ย เพราะว่า ใครผมอะ C6 แล้ว คือถ้าเกิดแป๊บเดียวมันแตกแน่นอนก็เลยเอามายืนหน้า เพราะว่าถ้าเกิดมีใคร C0 เอาไปยืนหลัง boost damage ดีๆอะก็ผ่านง่ายๆ เพราะว่าใครแม่งโกง พ่อทุกสถาบันอะใครอะลงได้หมดอะ ก็ทีมแรกเอามากันน้ำแข็ง เพราะว่า น่าตัวนี้มีไอ้นี่แหละแช่แข็ง ก็เลยเอามากัน พอกันเสร็จก็มีหน้าที่แค่นั้นแหละ มีหน้าที่แค่กัน ส่วนเอาใครยืนหลัง ส่วนไอ้สองฮิวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย พอเจอสไปค์ยิงทียิงแตกยิงแตกตุยหมดอะ ทีม2ก็ไม่มีอะไร ไอ้ราว2ไม่มีอะไร ก็โควิดเหมือนเดิม แล้วก็เอาเอเวมา boost damage ให้พิษมัน ให้มันโดน damage 3ตัว ถ้ามีตัวไหนมาแทนไอเวลก็ได้นะ ที่เป็นตัว damage 3ตัว damage 5ตัวใช้ได้หมดเลย ให้มัน ติดโควิด เร็วที่สุด มา 9.930 เนี่ย ผมก็สลับตำแหน่งนิดหน่อย แต่เฟิงใหญ่แล้วกัน เฟิงใหญ่มันต้องอยู่ข้างหลัง เพราะว่าเราไม่บวกกับ สไปซ์ป่ะ บวกกับสไปซ์ตัวน้ำแข็ง กูต้องไปจำชื่อตัวละครละ กูก็งงเหมือนกัน ด่านแรกไม่มีอะไรมาก เมลคี พิษ boost damage แล้วก็ใช้แนว สายฟ้าเนี่ย ให้ติดน้ำพาดไป ให้มันติดยาวๆ เพราะว่าที่น่ากลัวเนี่ยก็คือ ไอตัว sniper แหละ มันยิงทีเดียวแตกได้เลยไง แต่ว่าเมลคีเราก็มีกันตาย1ครั้งวะ ประมาณนี้ ราว2เนี่ยก็ถ้าคุณมีใครชีวิตคุณก็จะง่ายครับ เพราะว่าพ่อทุกสถาบัน ก็ step เดิมเลย เอาเฟิงใหญ่ เอามากันน้ำแข็งอย่างเดียว เปลี่ยนใครไปอยู่ข้างหลัง boost damage ให้แรงที่สุด แล้วก็มีชุบหนึ่งตัวก็ได้ ตัวฮิวอะไรก็ได้ ขอแค่มีกันน้ำแข็งอะแค่นี้ก็สบายแล้วด่านเนี้ย เพราะว่าบทที่ 9 ไม่มีอะไรยาก แต่บทต่อไปอะแม่งหิน หินเหี้ยๆบอกเลย โอเคก็จบไปแล้วกับบทที่ 9 ก็นี่ก็เป็นของที่ผมใส่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เมลคีก็ทำผมว่าธรรมดานะ เพราะว่าผมเอามาเน้น speed ด้วย ก็นี่เลย ก็หยุดดูกันเอานะ แล้วตัวที่สำคัญที่จะต้องมีอ่ะคือเมลคี แล้วใครเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น C6 เหมือนผม เป็น C1 C0 ก็ได้ เพราะว่าผมก็ใช้ใคร C0 จนไปนู่น ชั้น 11 ชั้น 12 นู่น ผมค่อยเริ่มทำใครขึ้นมาเป็น C6 เพราะว่ามันตัวมันเก่ง